แก้ปัญหาผมเส้นใหญ่ชี้ฟู จัดทรงยาก ทำยังไง ไปดู
ปัญหาของเส้นผมของน้องนะครับ คือเป็นผมที่บางส่วนเนี่ยมีความพอง แล้วบางส่วนก็มีความแบนนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ control ผมด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นแนวตกปิดหน้าผากครับเนี่ยครับไม่สามารถที่จะบังคับให้เปิดหน้าผากได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนทรงอะไรได้เลย นอกจากว่าตัดเป็นผมม้าอะไรเงี้ยครับ ทีนี้พี่หนึ่งก็จะมาทำเทคนิค Downperm ครับ ก็คือการเปลี่ยนทิศทางของผม แล้วก็บังคับ mark แสกอะครับให้ตรงเลยครับ เพื่อที่เวลาที่แบบตื่นนอนออกมาแล้วเนี่ย โดยผมผู้ชายก็จะดูหล่อดูเนี้ยบขึ้นมาเลยครับ โดยที่ไม่ต้องจัดแต่งทรงแบบยุ่งยาก ทรงที่จะตัดให้น้องเนี่ยเป็น trendcut ครับ เป็นสไตล์ใหม่ของหนุ่มเกาหลีเลยครับ เป็นแฟชั่นที่เน้นรูปทรงความเป็นเหลี่ยมครับ เน้นรูปทรงของความแสกครับ เน้น shape ของการตัดอย่างนี้นะครับ ว่าตัดออกมาแล้วมันจะต้องมีความ modern ในขณะที่เป็นผมผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องสั้นแบบ modern ด้วย เราจะเริ่มจากการตัดผมด้านข้างใบหูครับ โดยที่ไม่ต้องแบ่งช่อครับ เราตัดเหนือบนใบหูครับ ตัดเส้นฐานนี้นะครับ ทะแยงมุมไปที่หางคิ้วครับ ให้สังเกตเวลาคุณหนึ่งตัดจะตัดผมที่หมาดนะครับ จะไม่ตัดบนผมเปียกหรือผมแห้ง เพราะผมที่หมาดเนี่ยเราจะสามารถเห็นลายหรือทิศทางของผมได้ในการตัดครับ ถ้าภาษาชาวบ้านก็เรียกได้ว่าเป็นผมเส้นใหญ่แล้วก็ชี้ฟูผิดทิศทางครับ ด้านหลังตามทรง trendcut นะครับ เราจะตัดผมขึ้นสูงอยู่ระดับเกือบบนใบหูนะครับ เราจะมาเริ่มตัดฐานด้านหลังเชื่อมจากด้านหน้านะครับ โค้งตามรูปศีรษะครับ ตัดแบบนี้เราจะทิ้งขอบเอาไว้ก่อนนะครับตัดขอบยก สี่สิบห้า องศาครับ รวบช่อนะครับ ไม่ไม่ไม่เชื่อมช่อต่อช่อ ต่อไปเราก็จะตัดแบบ Scissor over Comb หรือการตัดแบบไล่หวีนะครับ เพื่อที่จะหาฐานของ Trend Cut ครับ ครับ ตัดเชื่อมต่อช่อที่เราตัด guideline เอาไว้แล้วตอนแรกนะครับ ตัดหาขอบตามนี้ได้เลยครับ ตาม guideline เดิมที่เราตัดเอาไว้คำว่า Trend Cut คือการตัดผมยกขอบสูงนะครับ ทรงนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้เลยครับ ความความความทุยของ shape ผมด้านบน ครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มไล่ครับ โดยครูหนึ่งจะไล่จากผมด้านข้างหลังใบหูนะครับ ขึ้นไปเชื่อมครับ ครับให้สังเกตเวลาที่คุณหนึ่งตัดนะครับ shape ของผมรองทรงเนี่ยมันจะแตกต่างกัน trendcut เนี่ยมันจะมีความฉีกของขอบขึ้นไปนิดนึงครับคือเราจะไล่ช่วง shape ช่วงนี้ครับ ให้ smooth กันเลยครับเกือบเป็นบ๊อบเลยครับ เห็นไหมฮะเกือบไล่ผมด้านบนเป็นบ๊อบเลยมันจะทำให้แก้ปัญหาเรื่องของ ความแบนของศีรษะนะครับให้มันมีความทุยขึ้นมา ช้อนขึ้นไปให้ชัดเลยครับ มาซ่อมครับช้อนช้อนขึ้นไปให้เห็น รอยแบตเตอเลี่ยนชัดๆยกขอบครับ เก็บความเนียนของขอบผมนะครับ ทุกครั้งเราจะจบด้วยการทำ cross check นะครับเราดูว่า ส่วนเกินนะครับของมุมองศาเนี่ยเราดูนะครับการทำ cross check เห็นไหมฮะจะอยู่ลักษณะ ตามรูปศีรษะนะครับตามนี้ครับ ครับเราจะตามด้วยกรรไกรฟันปลาส่วนปลายครับ เฉพาะส่วนปลายครับ จะเก็บความหนาของโคนไว้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลยครับเรามาดูผมส่วนของด้านหลังครับว่ากลมกลืนกันดีหรือยังครับถ้ายังไม่กลมกลืนเนี่ยเราจะใช้เทคนิคการตัด dip cut ครับ ตอนนี้ก็ตัดแต่งทรงได้ตามรูปที่เราต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทำ down perm กันครับ อันนี้คือขั้นตอนการทำ down perm ครับ คือฝืนทิศทางของผม ให้มันไปในทิศทางที่เราต้องการครับ อันนี้เราจะเริ่มกำหนดทิศทางของผมตามที่เราต้องการก่อนนะครับคือเรามีปัญหาในเรื่องของผมชี้พองด้านข้างเราก็จะกลบช่วงนี้ครับให้มันลีบลงหรือให้มันฟีบลงเวลาจัดแต่งผมมุมด้านข้างก็จะไม่พองจนเกินไปให้มัน balance กับผมส่วนผมด้านบนครับ ส่วนผมช่อนี้ครับผมทิศทางผมไปมันไปด้านหน้า คุณหนึ่งก็จะให้มันมาอยู่ด้านหลัง down perm คือการบังคับทิศทางของผมครับเส้นผมที่พองเกินไปเราก็สามารถบังคับให้มันเรียบ ฟีบแบนลงมาได้แล้วทิศทางผมที่มันตกมาแบบนี้ครับเราสามารถที่จะดันฝืนนะครับดันฝืนให้มันอยู่ในทิศทางเดิมแล้วก็กำหนดทิศทางได้ง่ายครับ หลังจากนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะครับแล้วค่อยกลับมาเช็คใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราทำ Downperm กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างเสร็จเวลาเป่าแห้งก็จะได้ตามรูปทรงตามที่เราคิดไว้ โดยส่วนด้านข้างที่พองครับ ก็จะสังเกตว่ามัน เรียบไม่ไม่พองปูดเหมือนอันเดิมครับ แล้วก็ลายของผมที่เป็นผมปิดด้านหน้าเนี่ยครับ เวลาเราหวีเสยขึ้นมาเนี่ยผมมันก็จะเปิดขึ้นทำให้ผมมันหวีจัดแต่งทรงได้ง่าย แล้วก็สามารถที่จะบังคับทิศทางของผมได้ ด้วยเทคนิคการทำดาว Downperm ครับ ครับ และนี่ก็คือการแก้ปัญหาสำหรับคนที่มีผมเส้นใหญ่ชี้ฟูไร้ทิศทางนะครับ และจัดแต่งทรงยาก เราแก้ปัญหาด้วยการตัดผม trendcut นะครับ แล้วก็ทำเทคนิคการทำ Downperm นะครับ เพื่อที่จะทำให้เส้นผมเนี่ยหวีจัดแต่งทรงได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ติดตามเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ได้ใน หนึ่ง คัดผม